ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
อ่า
จำอวดคุณพระครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตครับ
นี่เลยครับผมมานะ
นะ วันนี้
เป็นไง
ไปกับเรื่องช้างเพื่อนแก้วแน่เลย
ช้างเพื่อน บ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับช้างเพื่อนแก้ว
ก็เห็นแต่งตัวไปรับลามาซิงเนี่ยฮะ
เรามาสิงเอาแขกไงแขกทีนี้เป็นแขกคือออกแขกเป็นคนออกแขก
อ๋อ ออกแขก
วันนี้จะนำเสนอลิเก
ทำไมลิเกกันนะนี่ฉากขาดลุยอย่างนี้ฮะ
เอา คนไม่ทันสมัยอันนี้มันเป็นศิลปะ
อ๋อ
อ่าคือเขาแยกแยกชิ้นออกมาเป็นชิ้นๆไง
อ่า
อ่าปกติไม่เป็นงี้หรอก พอตั้งแต่เขาแยกออกมาเลยก็เป็นงี้เลย
เกี่ยวกับลิเกนะ
อ่าลิเกดิวันนี้นำเสนอลิเกเลย
อ้าว จำอวดหน้าม่านเชิญครับ
เอิงเอิงเอยพอได้เวลาก็ได้มาเจอวันนี้เสนอลิเกไทย ลิเกคณะนี้มีฉากไฟแสงสีเวทีใหญ่ ตอนนี้เรากำลังเปิดรับรับสมัครเจ้าภาพจำนวนมากมายก่อนจะเล่นก็ต้องขอเวลา ประกาศงานว่าไปเล่นที่ไหน วันที่หนึ่งเล่นอยู่ที่กระบี่ วันที่สองเล่นที่เชียงรายเออวันที่สามเล่นอุดรธานี วันที่สี่ตีขึ้นเชียงราย เออวันที่ห้าเล่นสุไหงโกลกพอถึงวันที่หกก็ตีกลับเชียงรายเออวันที่เจ็ดเล่นจันทบุรีวันที่แปดรีบตีขึ้นไปเล่นเชียงราย เขาหาวันเว้นวันเพราะเจ้าภาพเชียงรายนะเขาหางานเล่นวันเว้นวันตีมาตีไปจนลิเกผมตายไปสี่คนแล้วครับเพราะมันไม่ได้หลับมันเลยง่วงตาย มาดูลิเกกันดีกว่า เฮให้ชาออกแขกได้ เฮ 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 เฮเฮ เฮเฮ เฮ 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 อยู่ที่นี่เอ้ยยุงมันกัดจะไปตลาดจะไปซื้อมุงฮ่าฮ่าเฮเฮ มาดูลิเกกลัวยุง วันนี้เล่นเรื่องศึกบัลลังก์เลือดดูกันเชือนเชือดกันให้สะใจอ่ะพอหลังจากเราออกแขกมาฉากแรกพบกับดาวร้ายเชิญ
อัวเกิดมาเกิดมาเป็นของจริง มาหากินอยู่ในถิ่นเมืองไทยมาจากที่อื่นมีเสื้อผืนบอนใบอยู่ไม่นานเท่าไร เสื้อหายเหลือแต่มอน ใบ
โอ้ยพอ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 ฉันขอทำความเข้าใจ
อ่ะ
แกเป็นใครแต่งตัวอย่างนี้รู้ไหมที่นี่นะมันที่ไหน
อ่ะ อ่ะ
เออ
นี่แกไม่รู้เรื่องไงกัน มาถามฉันแล้วฉันจะรู้ไหม
ที่นี่เขาจะเล่นลิเกกัน
แล้วโรงงิ้วของฉันละอยู่ไหน
เอาแกแกมาถามทำไมหรือแกไม่รู้กัน
เออ
มาถามฉันแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงเออ
โอ้
แต่ว่าที่นี้เขาเล่นลิเกกันนะ
นี่ขอให้ฉันเล่งรวยไล่ไหม
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่งิ้วกับลิเกนะมันไม่เข้ากันนะ
เออ เดี๋ยวว่าทำให้มันเข้าลาย
ถ้าอยากจะเล่นเชิญเล่นอ่ะ
ลิเกมังเล่งยังไง
โอ้โห เมื่อกี้บอกเล่นได้
เข้าใจอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันเล่นกันยังไง
เออ เอาจะเล่นหรือไม่เล่นเอ้าถ้าจะเล่นก็ให้เล่นไป
แหมล้อเล่งล้อ
อุ้ย โอ้ย
ล้อเล่งล้อเล่งกำลังจะเล่งอย่าเพิ่งเล่งเดี๋ยวว่าจะเล่งให้
เออ
เออเออเออเอยเป็นคงจริงน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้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 อยเออเออเออเป็นคงจริงอ่ะน้อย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 เออเออเออว่าเป็นคงจริงอ่ะน้อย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 เป็นคงจริงว่าเป็นคงจริงอ่ะน้อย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 เออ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 
พอแล้วพอแล้ว
น้อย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 เออเออเออพอ
โอ้ยพอเหอะ น่ารำคาญ เอาเล่นแล้วเราเข้าเรื่องเลย
เออ
ลองลอง
ไม่ร้องดีกว่าพูดเลยดีกว่าแล้วจะเล่าที่มาแล้วก็ที่ไป
อ้าว เออ
ว่ามีพี่น้องสามคงแต่ละคงแต่ละคงแยกย้ายกันไปคงแรกเป็นพี่ว่าเป็นคงกลางไอ้คงเกิกทีหลังมันชี้ไม่ไหลอะ ไม่มึงอยู่มึงชี้ไม่ไหล
เดี๋ยวชี้ให้เดี๋ยวชี้ให้
คงแรกเป็นพี่วะเป็นคงกลางไอ้คงเกิกที่หลังก็เป็นน้องชายเออน้องชาย
น้องชายเออว่าน้องชาย
น้องชายตามหาหลายปียังไม่เจอหรือเคยเจอพี่น้องวะไหม
ฮะ ไหนแกลองบอกมารูปร่างหน้าตาพี่น้องแกเป็นยังไงอะ
รูปร่างหน้าตาพี่น้องเป็นยังไง
เออ
สูงสูงต่ำต่ำดำดำขาวขาวผมยาวยาวสั้นสั้นได้
โอ้ยเจ้ายังไงกันแน่ โอ้ยพี่น้องของแกนะรูปร่างเป็นยังไง
พี่น้องสองคงนั่ง
เออ
พี่น้องพี่น้องสองคงนั่ง
เออ
พี่น้องฮะพี่น้องพี่น้องโอ้ยโอ้ยแม่ฮะโอลาชาโอลาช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 าอาทิงอานอละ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 นอย น้อยแม่น้อยแม่ชาชา
แม่แกดิ
พี่น้องสองคงนั่งจำได้ว่ามีปานที่แขนซ้าย
อ๋อมีปานแขนซ้าย
จากกังละมาหลายปีกว่าเขาหนีมาที่ประเทศไทย
อ๋อ
รีบไปดีกว่า
เออเดี๋ยวเวลาหมด
พอจะมีค่ารถ
หามีมา ค่ารถนะไม่มีแน่ๆแต่ถ้าให้ค่าแกนะพอค่าได้
ไม่เป็นไรหรือไม่มีเงินถ้างั้นอ้วเลิงไปก็ลาอี
เอชาเอชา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 หน่อยแม่
แตงแตงแตง
อ่า
แตงแตง
จำอวดหน้าม่านตอนลิเกงิ้วยังไม่จบเท่านี้นะครับห้ามพลาดลิเกงิ้วตอนอวสานสัปดาห์หน้าครับ
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่สามมาแล้วครับมีชื่อว่าคอนเสิร์ตคุณพระสามฤดูครับโดยให้ผู้ชมรายการนะครับได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมดังกล่าวนะครับโดยมีกติกาก็คือให้เขียนเรียงความหัวข้อคนไทยยิ้มได้สามฤดูโดยให้เขียนคำบอกเล่าประสบการณ์ที่ทำให้คุณยิ้มได้จากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาทั้งสามฤดูกาลครับ
อ่าก็ส่งมากันแล้วครับครับผมหมดเขตนะครับห้าตุลาคมนี้แล้วครับผมนะและก็จะประกาศผลทางรายการคุณพระช่วยวันที่สิบสามตุลาคมนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมเราจะคัดมาทั้งหมดสิบเรียงความ
ครับผม
จะได้รับนะครับผมของที่ระลึกจากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่สาม
นะครับอ่ะใครที่สนใจก็ลองเขียนกันมาดูนะครับผมแล้วก็ส่งมา
ครับ ตามที่อยู่ด้านล่างครับผม
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
อ่า
เอาละครับผม
นี่นะครับผมส่งมาเลยนะครับ